23 ครับ ให้สูตรโครงสร้างแบบจุดมานะครับ อันนี้นะเป็นสูตรโครงสร้างแบบจุดครับ แต่ละจุดเนี่ยแสดงถึงเวเลนซ์อิเล็กตรอนใช่ไหมโอเคนะครับ อย่างนี้ครับมันมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันครับระหว่างตัวของซัลเฟอร์อะตอมกับออกซิเจนอะตอมครับ อันนี้นะซัลเฟอร์อะตอมออกซิเจนอะตอมเนี่ยมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันครับ2ตัวตรงนี้ คู่นี้ก็เหมือนครับซัลเฟอร์กับออกซิเจนเนี่ยใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนะครับ2ตัวตรงนี้เหมือนกันครับโอเคนะครับ สูตรแบบจุดเนี่ยครับจะเห็นได้ชัดครับว่ามีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันยังไงครับ แต่ทีนี้ก็ถามเขาว่าไอ้สูตรโครงสร้างแบบจุดอย่างนี้เนี่ยจะเขียนเป็นสูตรโครงสร้างแบบเส้นได้ยังไง โอเคครับ ข้อนี้ระวังนิดนึงนะครับ เราต้องยึดตามสิ่งที่รูปให้มาเป็นหลักนะ สิ่งที่รูปนี้ให้มานะครับ ยึดเป็นหลักครับ โดยทั่วไปนะครับ เวลาเราพูดถึงซัลเฟตไอออนเนี่ยครับ SO4 เนี่ย แล้วก็2ลบตรงนี้นะครับ เวลาพูดถึงซัลเฟตไอออนครับ เรามักจะนึกถึงนะครับกรณีที่ซัลเฟอร์เนี่ยครับถูกล้อมรอบด้วยออกซิเจนแบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วครับด้วยความที่เป็นไอออนลบครับแสดงว่ามีอิเล็กตรอนเนี่ย2ตัวนะครับที่ใส่เพิ่มเข้ามาอิเล็กตรอนที่2ตัวที่ใส่เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับมันต้องไปอยู่กับตัวที่ En สูงๆครับระหว่างซัลเฟอร์กับออกซิเจนเนี่ยออกซิเจน En สูงกว่านะครับดังนั้นจะมีออกซิเจน2ตัวครับที่ได้รับอิเล็กตรอนไปอย่างละตัวอย่างนี้อาจจะได้รับอิเล็กตรอนไปตัวหนึ่งครับ อันนี้ครับก็ได้รับไปอีกตัวหนึ่ง โอเคนะครับอาจจะออกมาในรูปนี้ครับถ้าเกิดว่าอันนี้เนี่ยได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มนะครับจากเดิมออกซิเจนครับมีเวเลนซ์เท่ากับ6ใช่ไหมออกซิเจนนะครับเดิมทีเนี่ยมีเวเลนซ์เท่ากับ6ครับ แต่ว่าได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาครับอันนี้ครับเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งตรงนี้ โอเคนะครับก็เลยเป็น7ครับสำหรับตัวที่ได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามานะอันนี้ก็ทำนองเดียวกันครับเดิมทีเนี่ยมี6ครับ ได้รับเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งตรงนี้ครับ โอเคนะครับแล้วก็ออกซิเจนอีก2ตัวครับก็จะมีอิเล็กตรอนนะครับเท่ากับ6ตัวเหมือนเดิมครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ได้รับอิเล็กตรอนนะ อันนี้ครับมี6ตัว ซัลเฟอร์ก็เช่นกันครับซัลเฟอร์เนี่ย En มันต่ำกว่านะครับจะไม่ใช่ตัวที่ได้รับอิเล็กตรอนอยู่แล้วนะก็จะมีเวเลนซ์ครับอยู่ที่6ตัวครับอันนี้1 2 3 4อันนี้นะครับ5แล้วก็6ตรงนี้ครับ โอเคนะครับเขียนแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้ครับเวลาเราเขียนนะครับจะเปลี่ยนสูตรโครงสร้างแบบจุดให้กลายเป็นแบบเส้นเนี่ย อิเล็กตรอนครับที่ใช้ร่วมกัน1คู่เนี่ยจะเขียนแทนด้วย1เส้นนะครับอย่างกรณีนี้ครับอันนี้จะเห็นครับว่าซัลเฟอร์ตัวหนึ่งกับออกซิเจนนะครับออกซิเจนตรงนี้เนี่ยมันมีอิเล็กตรอนนะครับทั้งหมด7ตัวแล้วครับรวมตัวที่ให้มาด้วยนะตัวที่ได้รับมานะครับ1ตัวตรงนี้ออกซิเจนตรงนี้ครับมีเวเลนซ์เนี่ยอยู่7ตัวถ้าเวเลนซ์7ตัวเนี่ยแสดงว่าต้องการอิเล็กตรอนเพิ่มอีกแค่ตัวเดียวนะครับในการให้ครบ octet ใช่ไหมก็คือต้องการแขนอีกแค่แขนเดียวครับก็สามารถมาใช้อิเล็กตรอนนะครับร่วมกับซัลเฟอร์ตรงนี้ได้เลยครับอันนี้นะครับเอามาใช้ร่วมกันได้เลย ก็จะกลายเป็นว่ามีเวเลนซ์เนี่ยครบ8แล้วนะครับ ของมันเองเนี่ยครับ6แล้วก็ที่ได้รับมาครับจากการเป็นไอออนลบเนี่ย1ตัว แล้วก็ใช้ร่วมกับซัลเฟอร์อีกตัวหนึ่งนะครับกลายเป็น8นะโอเคนะครับ อันนี้มีการใช้ร่วมกันครับคู่หนึ่งก็เลยเขียนเป็นเส้นหนึ่งได้ครับ สูตรโครงสร้างแบบเส้นนะครับก็เลยสามารถเขียนเป็น1เส้นครับสำหรับตรงจุดนี้นะ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันครับเห็นไหมอันนี้ก็มีการใช้นะครับร่วมกัน1คู่ครับก็เขียนเป็น1เส้น ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยต้องใช้ร่วมกันนะครับทั้งหมด2คู่ครับ เพราะว่าออกซิเจนตรงนี้เดิมทีเนี่ยมีเวเลนซ์อยู่6ตัวนะครับ ต้องการอิเล็กตรอนอีก2ตัวครับจะได้ครบออกเตตนะ ก็มาใช้ร่วมกันกับซัลเฟอร์ตรงนี้ครับ โอเคครับ อันนี้ใช้ร่วมกันนะ ก็จะครบ8ได้ครับ การใช้ร่วมกันนะครับ2คู่เนี่ยก็เลยต้องเขียนเป็น2เส้นนะครับ เขียนเป็น2แขนนะ อันนี้ครับ จุด2คู่หนึ่งใช่ไหมก็เขียนเป็นเส้นหนึ่งอันนี้คู่หนึ่งก็เขียนเป็นอีกเส้นหนึ่งครับ ก็สามารถบอกได้นะครับว่าโครงสร้างนี้เนี่ยมันมีพันธะเดี่ยวครับระหว่างซัลเฟอร์กับออกซิเจนเนี่ยครับ2พันธะครับ อันนี้นะพันธะเดี่ยว2พันธะ แล้วก็พันธะคู่อีก2พันธะครับ โอเคนะครับ ทั่วไปแล้วเราจะเขียนอย่างนี้ครับ อันนี้เนี่ยเป็นภาวะที่ค่อนข้างจะเสถียรนะครับ มันจะตรงกับ choice ข้อ3ใช่ไหม choice ข้อ3นะครับจะเห็นว่า choice ข้อ3เนี่ยครับเหมือนกันเลยครับก็คือมีพันธะคู่2พันธะ พันธะเดี่ยว2พันธะนะครับโอเคนะ จะเป็นออกซิเจนตัวไหนก็ได้นะครับที่รับอิเล็กตรอนนะ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าจะมี2ตัวครับที่ได้รับ2ตัวที่ได้รับนะครับจะเป็นพันธะเดี่ยว แล้วก็ตัวที่ไม่ได้รับครับก็จะเป็นพันธะคู่นะครับโอเคไหมพันธะคู่2พันธะพันธะเดี่ยว2พันธะ อันนี้ครับคือมาตรฐานทั่วไปครับของซัลเฟตไอออนครับ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เขาให้มาครับเขาให้รูปนี้มานะครับ ดังนั้นถ้าจะเขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นเนี่ยครับเราต้องยึดตามรูปที่เขาให้มาเป็นหลักนะครับ ในการวิเคราะห์ข้อนี้นะ ข้อนี้เรามาดูครับที่เขาให้มาเนี่ยครับจะเห็นครับว่าซัลเฟอร์เนี่ยครับมันมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนะครับกับออกซิเจนแต่ละตัวเนี่ยเท่าๆกันครับ ก็คืออันนี้ใช้คู่หนึ่งอันนี้ใช้คู่หนึ่งอันนี้ใช้คู่หนึ่งอันนี้ก็ใช้คู่หนึ่งครับ ในเมื่อตรงนี้นะครับ แต่ละส่วนเนี่ยมีการใช้คู่หนึ่งเท่ากัน อย่างที่บอกไปครับว่าอิเล็กตรอน2ตัวเนี่ยเขียนแทนด้วย1แขนได้ครับ2ตัวนะครับที่ใช้ร่วมกันเนี่ยสามารถเขียนแทนด้วย1แขนได้ ดังนั้น อันนี้ครับควรจะเขียนเป็นซัลเฟอร์อยู่ตรงกลาง มีพันธะเดี่ยวครับกับออกซิเจนตรงนี้ พันธะเดี่ยวกับออกซิเจนตรงนี้ อันนี้ก็พันธะเดี่ยวครับ อันนี้ก็พันธะเดี่ยวโอเคไหมครับ อันนี้ครับมันถึงสามารถเป็นลักษณะนะครับ สูตรโครงสร้างแบบเส้นที่แปลงมาจากสูตรโครงสร้างแบบจุดของตัวนี้ได้ครับ โอเคนะครับ ยึดตามที่โจทย์ให้มานะ ดังนั้น ข้อนี้จะไม่ได้ตอบข้อ3ครับ แต่จะตอบเป็นข้อ1แทนนะ โอเคนะครับ จริงอยู่ครับว่าข้อ3เนี่ยมันเสถียรกว่าพบได้ทั่วไปมากกว่าครับ แต่ว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้เรายึดตามสิ่งที่รูปของโจทย์เอามาครับ ดังนั้นใช้หลักการอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน1คู่เนี่ยก็สามารถเขียนเป็น1แขนได้ครับ สุดท้ายก็เลยสามารถเขียนเป็นนะครับเป็นซัลเฟอร์อยู่ตรงกลาง แล้วที่เหลือเนี่ยเป็นพันธะเดี่ยวกับออกซิเจนทั้งหมดได้ครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะเข้าใจนะครับว่าตามรูปที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันน่าจะพบได้ตามธรรมชาติมากกว่าครับ น่าจะเสถียรกว่า เพราะว่า ซัลเฟอร์เนี่ยเวเลนซ์มันครบ 8 พอดีใช่ไหมอันนี้ครับถ้าเกิดว่ายึดตามที่โจทย์ให้มาเนี่ยซัลเฟอร์มันจะครบ 8 นะครับตัวอื่นก็ครบ 8 เหมือนกันครับคิดว่าแบบนี้น่าจะเสถียรกว่าแล้วก็พบได้ในธรรมชาติเยอะกว่านะแต่เอาจริงแล้วครับซัลเฟอร์เนี่ยเป็นอะตอมหนึ่งนะครับที่สามารถมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเกิน 8 ได้ครับเป็นข้อยกเว้นของกฎออกเตตนะครับกฎออกเตตเนี่ยครับมันมีธาตุบางตัวครับที่เป็นข้อยกเว้นนะสามารถมีเวเลนซ์เนี่ยเกิน 8 หรือว่าต่ำกว่า 8 ได้นะครับบางตัวเป็นข้อยกเว้นซัลเฟอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเป็นตัวที่เวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยสามารถเกิน 8 แล้วก็อยู่ในโครงสร้างที่เสถียรอยู่ได้นะครับดังนั้นจำไว้นะครับสำหรับตัวของซัลเฟตไอออนเนี่ยลักษณะทั่วไปที่พบได้เห็นกันตามธรรมชาติครับมักจะเป็นพันธะคู่2พันธะพันธะเดี่ยว2พันธะแบบนี้มากกว่านะครับแบบนี้เนี่ยจะเสถียรกว่านะแต่ก็ตามที่บอกไปนะครับข้อนี้ต้องตอบข้อ1นะเพราะว่าเราต้องยึดตามรูปที่โจทย์ให้มาเป็นหลักนะครับโอเคนะ24ครับข้อนี้ให้โครงสร้างมาครับลักษณะของมันเนี่ยครับจะเป็นแอลไคน์ครับเป็นแอลไคน์เพราะว่ามีพันธะ3อยู่นะระหว่างคาร์บอนครับโครงสร้างเป็นวงอย่างนี้ครับเขาถามว่าสูตรเคมีของมันควรจะเป็นแบบไหนครับ ข้อนี้ดูไม่ยากเลยนะครับในเมื่อเรารู้ครับว่าแต่ละมุมของมันเนี่ยครับแต่ละมุมของมันเนี่ยก็คือคาร์บอนใช่ไหมอันนี้ก็คาร์บอนครับอันนี้ก็คาร์บอนนะแต่ละมุมครับมันแทนด้วยคาร์บอนครับทีนี้คาร์บอนเนี่ยมีแขนได้กี่แขนครับ คาร์บอนมีแขนได้ทั้งหมด4แขนนะครับจะเห็นครับว่าถ้าสมมุติเราหยิบตรงนี้มาดูครับหยิบตรงช่วงนี้มาดูนะ จะเห็นครับว่าคาร์บอนตัวนี้เนี่ยคาร์บอนตรงกลางตรงนี้นะครับมันมีการสร้างพันธะเดี่ยวครับกับคาร์บอนข้างๆตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็พันธะ3ครับกับคาร์บอนตัวถัดไปตรงนี้ครับ โอเคไหมลักษณะของมันเป็นอย่างนี้นะครับคาร์บอนตัวนี้ครับมันมีการสร้างพันธะ3ครับกับคาร์บอนตัวนี้แล้วก็มีการสร้างพันธะเดี่ยวครับกับคาร์บอนตัวนี้ครับส่วนตรงนี้เป็นตัวกลางครับ โอเคนะครับอันนี้นะหยิบมาให้ดูครับช่วงหนึ่งตรงนี้พี่ถามว่าตรงนี้คาร์บอนเนี่ยแขนครบ4แขนหรือยังครับก็ครบ4แขนแล้วใช่ไหมแสดงว่ามันจะไม่ได้มีแขนนะครับที่ไปต่อกับไฮโดรเจนได้อีกนะโครงสร้างนี้ทั้งหมดครับมันจะเหมือนกันครับหน่วยตรงนี้เนี่ยมันจะซ้ำกันอย่างนี้เหมือนกันหมดครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันหมดนะ โอเคนะครับในแต่ละหน่วยที่ติดกันครับดังนั้นครับจะเห็นว่าคาร์บอนแต่ละตัวเนี่ยไม่มีโอกาสนะครับที่จะมีแขนไปจับกับไฮโดรเจนได้อีกครับเพราะว่ามันครบ4แขนแล้วนะครับสำหรับการจับกับคาร์บอนนะข้อนี้ก็เลยถือว่าจะต้องไม่มีไฮโดรเจนอยู่ในสูตรเคมีของมันครับก็จะมีข้อเดียวครับก็คือข้อ3ครับ โอเคไหมวิเคราะห์ง่ายๆเลยครับดูครับว่าคาร์บอนเนี่ยมันเหลือแขนไปจับกับไฮโดรเจนหรือเปล่าตรงนี้ครับดูง่ายๆครับว่า3แขนนะครับไปจับกับคาร์บอนอีกแขนนึงก็จับกับคาร์บอนเหมือนกันดังนั้นจะไม่เหลือแขนไปจับกับไฮโดรเจนได้แล้วนะครับก็เหลือแค่ข้อเดียวครับก็คือข้อ3นะที่มีแต่คาร์บอนล้วนๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับมาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับหรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับติดตามได้2ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับอยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับที่มีการสอนอย่างละเอียดแล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับเนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม .4 ม .5 ม .6 นะครับการเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะพี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับเนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับในสนามสอบ 9 วิชาสามัญและ PAT2 นะครับน้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงามรวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับเวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเอาโจทย์นะครับมาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะเพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่ม Facebook ครับดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีการนับไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับเรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะแล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับหรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ